อะ สิ่งนี้ค่ะ ดิฉันชอบมากอยากได้มากเลย
ค่ะ ค่ะ
เหรอ อะไร?
ค่ะ รถยนต์ที่เปลี่ยนสีเองได้จ้ะ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
โอ้
<chuckles>
ใช่แล้วค่ะ บีเอ็ม
Oh my god
ดับเบิลยูไอ เอ็กซ์ Flow นะคะ
ค่ะ
อืม
เพียงแค่กดปุ่มเท่านั้นนะคะ เปลี่ยนสีเลยค่ะ
ถามจริง
อืม
จริง ด้วยเทคโนโลยี e-link นะคะ
สุดยอด
ที่ประกอบด้วยไมโครแคปซูลหลายล้านชิ้นเลยนะคะ ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางเทียบเท่ากับความหนาของเส้นผมมนุษย์
อุ๊ย
โอ้โ
บาง
เล็ก
ฮ
มากเล็กมากเลยค่ะ
มากนะ ค่ะ
ไมโครแคปซูลแต่ละชนิดนะคะ จะประกอบไปด้วยเม็ดสีประจุลบสีขาว และเม็ดสีประจุบวกสีดำ ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าที่เราเลือกไว้
อือฮึ
ก็คือถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีรถปุ๊บเนี่ย จะต้องใช้การกระตุ้นด้วยสนามไฟฟ้า เพื่อให้เม็ดสีทั้งขาวและดำมารวมตัวกัน แต่ว่าตอนนี้นะคะ มีแค่ สาม สีเท่านั้นนะคะก็คือ
ค่ะ
อ้าว เหรอ?
ขาว ดำเทา และไม่ใช่แค่ภายนอกนะ เห็นภายในรถด้วยนะ
เปลี่ยนได้อีกเหรอคะ?
อา
ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่สีนะคะ ข้างในเนี่ยจะเรียกว่าเป็น home theater เลยจ้ะ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
จอทีวีนะคะ เท่านี้เลยค่ะ
โอ้โฮ
ใหญ่มาก
แล้ว Sound System ของเขานะคะ
อืม
Surround นะคะ คือตึบมากเลย
คันละเท่าไรอะ?
อ้อ แล้วอย่าลืมดูนะคะ ดูล้อค่ะ ริมเปลี่ยนสีด้วยค่ะ
กระพริบได้ด้วย ล้อกระพริบ
ใช
โอ้โฮ
นะคะ
่
ไม่เคยคิดว่าจะมีชีวิตอยู่ใน
จริงๆ
ในทัน
ยุคขนาดนี้
ในยุคนี้เนาะ
ยุคอะไรที่มีแต่ในการ์ตูนน่ะ
<chuckles> ใช
อืม
่
แต่ก่อนเราดูการ์ตูนแล้วรถเปลี่ยนสีได้เราก็ว่าเจ๋งแล้วนะ
จริง
เฮ้ย สวยมากอะ
นี่มันเป็นเรื่องจริงที่กำลังจะเกิ่ดขึ้นแล้วอะ
ใช ทีนี้เราไปที่นวัตกรรมด้านสุขภาพบ้างดีกว่า
ค่ะ
อืม
นะคะ ใครที่ชอบมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเนี่ย วันนี้เรามีแผ่นแปะค่ะ
ฮะ
อืม
ที่ต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมนะคะ เขาแบบเป็นแผ่นแปะตรวจสุขภาพจาก Bio Wearable ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เป็นแผ่นแปะนี้นะคะ จะมีเข็มเซ็นเซอร์ที่ยาว ห้า มิลลิเมตรค่ะ คือแปะไว้ที่ต้นแขนเลย
อืม
เหมือนฝังเข็ม
อืม
แปะเข้าไปเลย สามารถวัดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะแล้วก็วัดระดับคีโตนในเลือดเราได้
อือฮึ
ค่ะ
ก็คือสำหรับใครที่แบบมีปัญหาสุขภาพเนี้ย เราก็อยากจะวางแผนสุขภาพว่า เฮ้ย วันนี้เรากินน้ำ น้ำตาลสูงเกินไปไหม
อืม
หรือว่าคีโตนในเลือดเราสูงเกินไปแล้วหรือเปล่านะคะ
อืม
แอปก็จะเตือนว่า เอ้ย วันนี้คอเลสเตอรอลสูงแล้วนะอะไรแบบ
ป
อือฮึ
นี้
ี๊ด ๆ
อืมปี๊
ใช่
<chuckles>
ดๆ ให้เราลดระดับ ทำให้แบบวางแผนใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
แล้วก็
อืม
มีประโยชน์สำหรับใครที่แบบเป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยเนาะ
เบาหวาน อะไรอย่างงี้มันสามารถที่จะช่วยได้เหมือนกันนะ
ใช่เป็นโรคประจำตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมนะคะ ที่เขาบอกว่าสายรักสุขภาพเนี่ยห้ามพลาดเลยสำหรับแผ่นแปะตรวจสุขภาพ
อืม
Bio Wearable ค่ะ
แปะไว้สอง
อืม
อาทิตย์
สองอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ใช่
เหรอคะ?
ประมาณนั้นประมาณ
อ๋อ
สิบสองถึงสิบสี่ วันใช่
อืม
แล้วก็แกะออกเปลี่ยนใหม่
ใช่
แต่ก็คุ้มนะ
อ๋อคุ้ม
ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพ
อืม
ใช
เนาะ
จริง
่
มาที่อันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
อืม
อือฮึ
อันเนี้ยน่าจะถูกใจ
ค่ะ
อืม
ผู้สูงอายุ หรือว่า
อืม
อา
คนที่มีคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Labrador Retriever
น้องหมา
เหมือน ชื่อเหมือนน้องเลย
ใช่ ชื่อเหมือนน้องหมาว่ะอันนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นเหมือนโต๊ะไม้
ค่ะ
อะฮะ
ค่ะ
ดูเผิน ๆ เหมือนโต๊ะไม้ที่ยกขึ้นยกลงได้ธรรมดา แต่เจ๋งตรง
อืม
อืม
ไหนทราบไหมคะเขาบอกว่าเหมาะกับผู้สูงอายุที่มีปัญหาทางด้านร่างกาย
ค่ะ
อา
อา
คือตรงเนี้ยจะเป็นโต๊ะหุ่นยนต์ เวลาสมมุติอยากได้อะไร
อืม <clears throat>
เราก็โหลดแอปพลิเคชันมา
อืม
เราก็จะสั่งการตั้งเวลาต่าง ๆ ได้ อย่างเช่น โอเค ได้เวลาอาหารแล้ว หุ่นยนต์เนี่ยก็จะยก อาหารมาให้ผู้สูงอายุ
โอ
อื
๊
เพราะบางที
ม
ย
ผู้สูงอายุเดินไม่ไหว
อาใช่
ค่ะ
หรือว่ามีปัญหาด้านร่างกายหรือผู้ที่เป็นวัยรุ่นอย่างเรา
อา
แต่ว่าอุ้ยบางทีขาพงขาแพลงที่เจ๋งกว่านั้นคือใครเคยมีไอ้นี่บ้าง
อืม
robot ที่เวลาดูดฝุ่นในบ้าน
อาๆ ๆ ๆค่ะ
อา
บางทีมันชอบเดินแล้วติดชน
ใช
อ
นู่นนี่
่
า ๆ ๆ
ขอโทษนะ
บางทีหงายท้องอะ แบบ
ให้เราต้องไปช่วยไง
เหมือนแบบ robot ทำไมโง่จังลูก อย่างเงี้ย <chuckles> ใช่ไหม
ใช่ ที่บ้านก็มี ทะเลาะกันไปแล้ว
ค่ะ อืม
แต่น้อง Labrador Retriever ตัวนี้เนี่ยนะคะ
อืม
เดินซอกแซกผ่านมุมต่างๆของบ้านได้นะคะถ้าเราไม่ใช้เนี่ยก็เอามาตั้งเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านได้ด้วย
อ๋อ อืม
จริงๆเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามันมีตัวจริงออกมาเนี่ยนะขายเมื่อไหร่เนี่ยสร้างความสะดวกสบายให้กับผู้สูงอายุ
ค่ะ
ใช
จริง
รวมถึงลด่ความเป็นห่วง
ค่ะ
ลูกหลาน
อืม
อื
แต่หวานเชื่อว่า
ม
วันนี้ที่เราว้าวกับสิ่งเหล่านี้อีกสักห้าปีข้างหน้าอาจจะเป็นสิ่งของที่เป็นธรรมดา
ค่ะ
ธรรมดา
ใช
ธรรมดา
แล้ว ใ
่
และอาจจะมีอะไรให้เราว้าวขึ้นไปอีก
ช่ อืม
อืม
เพราะนี่คือฝีมือการคิดค้นของมนุษย์จริงๆ